วันนี้ทีมงาน 4T เดินทางมาถึงสุพรรณอีกรอบหนึ่งนะครับ แต่วันนี้เรามาที่ศรีประจันนะฮะมาพบกับชาวนาอีกท่านหนึ่งนะครับ ที่ประสบผลสำเร็จจากการใช้ผลิตภัณฑ์ 4T ครับเรามาพบเขาเลยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวกับท่านผู้ชมทางบ้านครับ
ผม นายบุญมากศรีศักดาครับชื่อเล่นชื่อเปียครับ
ครับ พี่เปียนะฮะอยู่ที่
ครับผม อำเภอศรีประจันครับ จังหวัดสุพรรณบุรีครับ
ก่อนที่พี่เปียจะรู้จัก
ครับผม
4T เนี่ยพี่เปียทำนาข้าวมาเมื่อก่อนนี้พี่ประสบปัญหาอะไรบ้างครับ
ก็มีเรื่องการขาดทุนครับ ต้นทุนสูง ใช้ยาฆ่าแมลงใช้ปุ๋ยเยอะ
ก่อนที่จะใช้ 4T พี่ได้ข้าวเยอะไหม
ก็15 ไร่ได้13 ตันครับ
13 ตัน
ครับผมแต่ใช้ปุ๋ยกับเคมีเยอะมากครับ
ใช้ปุ๋ยเคมีเยอะเลย
ครับผม
กี่ลูกกี่ลูก
ใช้21 ลูกครับ
21 ลูก
ครับผม
นี่คือหว่านกี่ครั้งฮะ
3 ครั้งครับ
ก็เท่ากับหว่านทอยทีละ7 ครั้งทีละ7 ลูก
ใช่ครับ
7 ลูก7 ลูก7 ลูก
ครับ
หว่านตั้ง21 ลูกได้ข้าวถึง13 ตัน
13 ตันครับ
ยังไม่ล้นนาเนาะ
ยังไม่ล้นครับ
แล้วเคมีฆ่าแมลงอ่ะ
แล้วก็ ใช้เคมีถึง5 ครั้งครับ
ฉีดตั้ง 5 ครั้งเนี่ย
ก็ ครับผม
โอ้โห ต้นทุนมหาศาลเลยนะครับ
ครับผม
สายพันธุ์ข้าวก็เปลี่ยนไปตามฤดูกาล
เปลี่ยนใช่ครับ เปลี่ยนไปตามฤดูกาลครับ แล้วก็
รอบที่แล้วใช้พันธุ์อะไร
รอบที่แล้วใช้พัน81ครับ
81
ครับผม รอบนี้ ใช้กข41
ใช้41นะครับ
ครับผม
ตอนที่เจอ 4T ครั้งแรกเป็นไงครับ
ก็ไม่มั่นใจอะครับ
แรกๆเลย
เห็น ใช่ครับ เห็นซองเล็กนิดเดียวครับ ครับ
ประทับใจอะไรกับ 4T เนี่ย
ก็ใช้แล้วดีครับ ต้นแก่งใบแข็งเขียวครับ ผลผลิตเกินคาดครับ
เกินคาดขนาดไหนครับ
หลังจากได้ใช้โฟทีฉีดโฟทีตัวนี้ไป2 ซอง
ใช้ไป2 ซองนะครับ15 ไร่
15 ไร่ครับผม
ฉีด
ได้ข้าว 18.70 ตันครับ
18.70 โอ้18 ตันกว่า
ครับผม แล้วก็ลดปุ๋ยไป1 ครั้งครับ
ลดปุ๋ยไป1 ครั้ง
ครับผม
7 ลูก
7 ลูก
ยาฆ่าแมลงอ่ะ
ยาฆ่าแมลงลดไป2 ครั้งครับ
โอ้โห ลดปุ๋ยลดยา
ครับผม
แต่ผลผลิตเพิ่มขึ้น
เพิ่มขึ้น
เป็น5 ตันกว่าเพิ่มจาก13เป็น18 ตันกว่า
ครับผม
ปุ๋ยก็ลดยาฆ่าแมลงก็ลด
ยาก็ลด ครับผม
ผลผลิต
ดีขึ้นครับ
เอ้าจริงๆแล้วผลผลิตน่าจะลดนะปุ๋ยก็ลดยาก็ลด
ครับ ผลผลิตดีมากเลยครับ
ดีมาก
ครับผม
ให้คะแนนเท่าไหร่ครับดีมากถ้า100 คะแนนเต็มเนี่ย
ให้เต็มร้อยเลยครับ
ให้เต็ม100เลย พี่ปี